สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยนะคะพบกับเคคลิปนี้อีกแล้วนะคะ จริงหรือไม่นะคะ กับคน สิบสอง ลัคนาราศีนะคะ มาดูกันว่าคือหัวข้อในวันนี้เนี่ยมันคือจริงหรือไม่ที่คน สิบสอง ลัคนาหรือว่าราศีเหล่านี้มักจะตกหลุมรักคนแบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเออเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เริ่มที่คนที่มีลัคนาหรือว่าราศีมังกรนะคะ จริงหรือไม่ที่ตัวคุณอะเป็นคนที่ จะตกหลุมรักหรือว่าแพ้ทางขอใช้คำว่าแพ้ทางอะแพ้ทางคนที่เป็นสายละมุนอบอุ่น ไม่เชิงว่าอ่อนหวานแต่อ่อนโยนละกันอ่อนโยนดูแลเอาใจใส่เก่งเหมือนแบบพ่อศรีเรือนแม่ศรีเรือน เอ่อทำอาหารได้อะไรเงี้ย feel สายสายอบอุ่นอะสายผู้ชายไมโครเวฟอะไรเงี้ย หรือคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่านี่แหละคือครอบครัวนี่แหละคือบ้านอะไรเงี้ยคุณมักจะตกหลุมรักคนแบบเนี้ยจริงไหม <laughs> เพื่อนแล้วต่อมานะคะเพื่อนๆที่มีลัคนาหรือว่าราศีกุมเนี่ย จริงหรือไม่ที่ตัวคุณน่ะเป็นคนที่ มักจะตกหลุมรักคนที่โดดเด่น โดดเด่นคือเด่นนะเดินเข้าห้องมาแล้วเด่น มีออร่ามีความมั่นใจในตัวเองสูง เป็นคนดังในกลุ่มหรืออย่างที่บอกว่าเดินเข้าห้องมาแล้วโคตรเด่นเลยอะไรเงี้ยหรือเป็นคนที่หรือมักจะตกหลุมรักหรือว่าแพ้ทางคนที่มีพลังงานสดใส เหมือนพระอาทิตย์อะไรเงี้ยเออแบบสดใสมีออร่าแล้วก็เป็นวายแบบนึกถึงคนที่ยิ้ม ยิ้มแล้วสดใสเสียงน่ารักหรืออะไรเงี้ยเออคุณมักจะแพ้ทางคนแบบนี้จริงหรือไม่ <laughs> ต่อมานะคะเพื่อนๆที่มีลัคนาหรือว่ามีราศีมีนนะคะ คุณมักจะแพ้ทางหรือว่าชอบตกหลุมรักนะคนที่ฉลาด เจ้าระเบียบ สะอาด ดูแลตัวเองดีหัวจรดเท้าอ่ะแบบดูดีแต่งตัวดีอะไรเงี้ยเป็นคนที่มีเหตุมีผล มีความจริงจังแล้วก็มีการแบบจัดระเบียบในชีวิตดีอ่ะ คุณไม่ชอบคนสเปะสปะหรือคนที่แบบติดจนจนไม่มีแบบแผนในชีวิตอะไรเงี้ยคุณไม่ชอบแบบนั้นแต่คือมันจริงไหมคุณแพ้ทางคนที่แบบดูฉลาดเจ้าระเบียบดูแลตัวเองดี มีแบบแผนในชีวิต วงเล็บอาจจะเพราะว่าตัวคุณนะตรงข้ามกับเขาหรือเปล่าคุณก็เลยชอบคนแบบนี้ <laughs> ไปต่อกับเพื่อนๆที่มีลัคนาหรือว่าราศีเมษนะคะจริงหรือไม่ที่ตัวคุณน่ะแพ้ทางหรือว่าชอบคนที่อ่อนหวาน มีเสน่ห์แบบแบบอ่อนหวานอ่อนโยนน่ะพูดจาเพราะ มีศิลปะในการประนีประนอมไม่ว่าจะเรื่องอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็มีรสนิยมดีในการเลือกอาหารเลือกแต่งตัว และที่สำและที่สำคัญเลยคือ คุณชอบคนที่เข้าสังคมเก่ง ไม่ชอบคนที่อาย เออ ดูดูดูความดูความดูความแบบ ดูความแบบแบบ เขาเรียกอะไรนะ สเปคคนที่คุณแพ้ทางนะ แบบว่า อ่อนหวานมีเสน่ห์เข้าสังคมเก่ง พูดจาเพราะ มีศิลปะในการประนีประนอม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย อ่อนโยน อืม จริงหรือไม่ เออ ต่อมานะคะ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ลัคนาหรือว่าราศีพฤษภอ่ะ เออ มันจริงไหมที่ตัวคุณน่ะ มักจะตกหลุมรัก หรือว่าแพ้ทางคนที่ ดูลึกลับ มีเสน่ห์น่าค้นหา มี มีความหลงใหลหรือมี passion นั้นเกี่ยวกับอะไรบางอย่างอะสูง แบบเขามีสิ่งที่เขาชอบ เช่นเขาชอบเล่น เล่นกีฬา เขาชอบเรื่องหุ้น เขาชอบเรื่องแบบ อะไรบางอย่างอะที่มันเป็น passion ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็คุณ คุณชอบคนที่ ที่ดูจริงจัง แล้วก็หนักแน่นชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเอง ชัดเจนว่าคนคนนี้ต้องการสิ่งนี้ ชอบสิ่งนี้ ทำสิ่งนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย คุณจะหลงไหลแล้วก็ชอบคนแบบเนี้ยมากๆ จะบอกว่าชอบคนสุดโต่งแบบซ้ายสุดขวาสุดมันก็ไม่เชิง แต่มันจะเป็นการสุดโต่งแบบมีศิลปะ เออ ประมาณนั้น จริงหรือไม่ ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาหรือว่าราศีมิถุนนะคะ จริงไหมที่คุณมักจะตกหลุมรักคนที่มีความคิดกว้างไกล ฟีลแบบมี attitude อะ แล้วก็รักอิสระ ชอบผจญภัย ทำกิจกรรม เดินทางบ่อย ชอบทำอะไรที่มันแบบ extreme อืม แล้วก็ชอบคนที่มีความรู้ มีความรู้นะ แบบรู้จริงด้วยอะไรเงี้ย มีความรู้ รู้เยอะ รู้หลายๆเรื่อง รู้รอบด้านอะไรเงี้ย หรือคนที่เขาสามารถให้แรงบันดาลใจกับคุณได้เวลาคุณไปคุยกับเขาอะ เออ คุณตกหลุมรักคนแบบนี้มากๆ ชอบมากๆ อะไรเงี้ย จริงไหม ต่อมานะคะ ลัคนาหรือว่าราศีกรกฎ จริงไหมที่คุณมักจะแพ้ทางหรือว่าตกหลุมรักคนที่มาดนิ่ง คือมีมาด มาดนิ่ง นิ่งๆหน่อย มีความรับผิดชอบสูง ดูเป็นผู้ใหญ่หรือว่าดูเป็นผู้ใหญ่ที่พึ่งพาได้ หรือว่า ชอบคนอายุมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบคนที่มีความมั่นคงในชีวิตหรือหน้าที่การงาน อันนี้คือเป็นแบบ เห็นแล้วปุ๊บตกหลุมรักเลยชอบเลยคนสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ย เออ จริงไหม <laughs> ไปต่อกับเพื่อนที่มีลัคนาหรือว่าราศีสิงห์ จริงหรือไม่ที่ตัวคุณเป็นคนที่ เอ่อ แพ้ทางหรือว่าตกหลุมรักหรือว่าชอบคนที่แปลกแต่เก่ง คือคุณชอบคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงอะ คนมั่นใจในตัวเอง แล้วคุณเป็นคนตัว คุณเป็นคนมั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าคุณชอบคนที่ ไม่ได้ชอบคนที่เหมือนตัวเองนะ แต่คือคุณ คุณชอบคนที่มี self confidence มีความมั่นใจตัวเองสูง คิดนอกกรอบ แปลก แต่กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ อะไรเงี้ย แล้วก็ คุณชอบคนที่เขากล้าที่จะเดินเข้ามาในแสงของคุณอะเออเพราะว่าคนสิงห์เขาจะมีออร่าของสิงห์อยู่แล้วใช่ไหมอืมคุณชอบคนที่ ที่กล้าที่จะมาอยู่ในความโดดเด่นของคุณอะแล้วไม่แบบไม่ถอยห่างไปเพราะว่าเฮ้ยแสงหรือว่าออร่าของคุณมันมันกลบเขาอะไรเงี้ยเออแล้วเขาแบบ ฉันไม่แคร์ฉันอยู่กับเธอได้อะไรประมาณเนี้ยเขาเขาจะชอบสิ่งเนี้ยมากหมายถึงเขาหมายถึงตัวคุณอะ สิงห์จะชอบคนแบบเนี้ยมากๆแบบตกหลุมรักเลยอะไรเงี้ยจริงไหม ต่อมานะคะ ลัคนาหรือว่าราศีกันน่ะจริงไหมที่คุณ ตกหลุมรักหรือว่าแพ้ทางคนที่แบบ ช่างฝันมีศิลปะอ่อนโยนมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น นะคะแล้วก็แล้วก็เป็นคนที่ เข้ามาแล้วทำให้คุณอยากจะ ปลดล็อกประตูกลอนอะไรบางอย่างที่คุณกักเก็บอารมณ์ความรู้สึกไว้แล้วพูดแล้วระบายอะไรกับเขาออกมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รับฟังโดยที่เขาไม่ตัดสินอะไรเลยอะไรเงี้ย คุณจะแพ้ทางแล้วก็ตกหลุมรักคนแบบเนี้ยมากๆแล้วคุณจะมีความรู้สึกนึงที่ว่าเขาเหมือนคนในฝันเลยอะเหมือนนางในฝันนายในฝันของเราอะไรเงี้ยคุณตกหลุมรักคนแบบเนี้ยจริงไหม ต่อมานะคะ ลัคนาหรือว่าราศีตุล คุณตกหลุมรักหรือว่าแพ้ทางคนที่กล้าหาญกล้าตัดสินใจมีความมั่นใจในตัวเอง ลุยๆแบบไม่ติดสวยไม่ติดหล่ออะไรอย่างเงี้ยคือกล้าลุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้ความลังเลโลเลในใจคุณน่ะมันง่ายขึ้นมันชัดเจนขึ้นคุณชอบคนแบบนี้มากแล้วก็คือแบบตกหลุมรักเลยถ้าได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยจริงไหม ต่อมานะคะลัคนาหรือว่าราศีพิจิกนะคะ จริงไหมที่คุณน่ะตกหลุมรักหรือว่าชอบคนที่ มีความเรียบง่ายแต่มั่นคง มีความชัดเจนตรงไปตรงมา แต่ว่าให้ความรู้สึกปลอดภัย กับร่างกายและจิตใจคุณ แล้วก็คุณมักจะตกหลุมรักหรือว่าชอบ คนที่เขา ดูแลเขาใช้คำว่าดูแลจัดแจง ความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณได้ โดยที่คุณไม่ต้องพูดเยอะ อาจจะต้องพูดเยอะหน่อยในช่วงทำความรู้จักกันแต่ว่าพออยู่ไปแล้วเขาต้องรู้จักคุณแล้วต้องรู้ว่าคุณกินกาแฟแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคุณจะตกหลุมรักคนแบบนี้มาก เป็นอะไรที่เรียบง่ายพิเศษแต่ธรรมดาธรรมดาแสนพิเศษเอออะไรประมาณเนี้ยจริงไหม แล้วก็ อันนี้แอบพูดมากนิดนึง คนพิจิกอะในสายตาคนอื่นคุณอาจจะดูเป็นคนเรื่องมากนะดูเป็นคนแบบ อันนู้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาหรือแบบอยู่ด้วยจะอยู่ด้วยยากไหมเนี่ยนู่นนี่แต่คือจริงๆแล้วคุณชอบคนเรียบๆง่ายๆอย่างเงี้ยมันเทียบพูดไปอ่ะอืม แต่อย่างไรก็ตามเขาต้องรู้จักนิสัยคุณก่อนไง มันถึงจะอยู่กันได้ เออ ต่อมานะคะ ลัคนาหรือว่าราศีธนูเนี่ย จริงไหมที่คุณเป็นคนชอบคนที่คุยสนุก ไหวพริบดี มีเรื่องมาเล่าให้ฟังตลอดอะไรเงี้ย แล้วก็มีความคล่องตัวสูง คือเป็นคนกระฉับกระเฉง ไม่อึดอัด ไม่ช้า ไม่ยืดยาด ไม่ขี้เกียจ เออ จริงไหมที่แบบว่าตัวคุณแบบชอบ ชอบคนที่มีความ adaptable สูงอะ ปรับตัวตามสถานการณ์ต่างๆได้ แล้วก็แบบได้ เฮ้ย อันเนี้ยได้ say yes ไปทำ ลุย โอเคเลยอันเนี้ย ประมาณเนี้ย เออ คุณชอบคนแบบนี้ เพราะว่ามันให้ energy lively มันทำให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีสีสัน แล้วก็มันยิ้มได้ มันหัวเราะได้ อะไรอย่างเงี้ย อืม คุณมักจะตกหลุมรักคนแบบนี้ จริงหรือไม่ <laughs> โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากที่กดเข้ามาฟัง ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อมาได้ที่ ไลน์ at Materialgirls Tarot นะ บาย